เรียนคณะกรรมการ ผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้านางสาวศิริรัตน์สมกุล ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้าจบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร เข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาไทย รหัสวิชา ท สองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาษาไทย รับผิดชอบประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านวังชะโอน ตำบลวังชะโอน อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา กำแพงเพชรเขตสอง โดยเสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยมีการคิดค้นพัฒนานวัตกรรม และได้นำสื่อการสอนเข้ามาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจในเรื่องที่เรียนมากขึ้นค่ะ ซึ่งในวันนี้ข้าพเจ้าจะมาเล่าถึงสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มักจะมีปัญหาในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นในการเรียนในระดับชั้นถัดไป และเป็นสิ่งที่จำเป็นในการเรียนในรายวิชาอื่นๆ และนอกจากการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนแล้ว ข้าพเจ้าเห็นว่าการใช้ชีวิตประจำวันของนักเรียนก็เป็นเรื่องที่จำเป็นเช่นกัน โดยเฉพาะการใช้ชีวิตในสังคมภายนอก ซึ่งข้าพเจ้าจึงเกิดแรงบันดาลใจในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เรื่องสัญลักษณ์น่ารู้ และการสื่อความ ซึ่งก็เป็นสิ่งจำเป็นในการดำเนินชีวิตของนักเรียน และเป็นอีกหนึ่งหน่วยการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยตามตัวชี้วัดที่สำนักงานเขตคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดให้มีการจัดการเรียนการสอนค่ะ สภาพปัญหาของการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เรื่อง เครื่องหมายและสัญลักษณ์ และการสื่อความนั้น เนื่องจากโรงเรียนบ้านวังชะโอน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน โดยมีนางสาวชวัลรัตน์อ้อยฉิมพี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังชะโอน โรงเรียนบ้านวังชะโอน เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่แถบชานเมือง มีผู้ปกครองนักเรียนส่วนใหญ่ มีอาชีพทำการเกษตร อาชีพรับจ้างทั่วไป และนักเรียนส่วนใหญ่ก็อาศัยอยู่กับคุณตา คุณยาย ผู้ปกครองนักเรียนบางส่วนไม่ได้รับการศึกษาตามการศึกษาภาคบังคับ หรือการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงส่งผลให้นักเรียนขาดการสนับสนุนทางการจัดการเรียนรู้จากผู้ปกครอง หรือจากครอบครัวค่ะ ข้าพเจ้าจึงเล็งเห็นว่าเรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์นั้น เป็นเรื่องที่จำเป็นและใช้ในชีวิตประจำวันของแต่ละบุคคล เครื่องหมายและสัญลักษณ์เป็นสิ่งที่ใช้สื่อสารกันแทนการพูด ซึ่งจะแตกต่างกันออกไป ทั้งภาพ สี การใช้กริยาท่าทาง ถึงแม้ว่าในบางคนจะอ่านหนังสือไม่ได้ เขียนหนังสือไม่ได้ แต่การรู้จักภาพ สัญลักษณ์ และเครื่องหมาย ก็จะทำให้สามารถเข้าใจและสื่อสารกับผู้อื่นได้ค่ะ เพราะเครื่องหมายและสัญ สัญลักษณ์ส่วนใหญ่นั้นเป็นเครื่องหมายของสากลที่เราสามารถสื่อสารกันได้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ภาษาอื่น หรือสื่อสารภาษาอื่นไม่ได้ และไม่เข้าใจ แต่การรู้จักเครื่องหมายและสัญลักษณ์ ก็จะทำให้เราสามารถสื่อสารกับผู้อื่นทั่วโลกได้ค่ะ ซึ่งแผนการจัดการเรียนรู้ที่ข้าพเจ้าได้จัดทำขึ้นนั้น มีขั้นตอนดังนี้ จุดประสงค์การเรียนรู้ ด้านความรู้ นักเรียนสามารถบอกความหมายหรือสัญลักษณ์ที่สำคัญที่มักพบเห็นในชีวิตประจำวัน ด้านทักษะกระบวนการ นักเรียนสามารถปฏิบัติตามเครื่องหมายและสัญลักษณ์ต่างๆ ที่พบเห็นในชีวิตประจำวันได้ถูกต้องค่ะ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนมีความสนใจในการเรียนในรายวิชาภาษาไทยมากมากขึ้นค่ะ ซึ่งในกระบวนการจัดการเรียนรู้นั้น ข้าพเจ้าได้จัดทำกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ซึ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม มีการนำเข้าสู่บทเรียน โดยการทบทวนความรู้เดิม และการเล่นกิจกรรมเกมค่ะ ขั้นกระบวนการจัดการเรียนรู้ นักเรียนทุกคนสามารถร่วมกันสนทนา ความหมายของเครื่องหมายและสัญลักษณ์ต่างๆ และการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ขั้นปฏิบัติ นักเรียนมีการลงมือปฏิบัติทำกิจกรรม ในใบงานที่หนึ่ง เรื่องสัญลักษณ์และเครื่องหมาย และใบงานที่สอง เรื่องวาดภาพระบายสีที่นักเรียนสนใจ ซึ่งใบงานที่ข้าพเจ้าได้จัดทำขึ้นนั้น ตรงตามจุดประสงค์การเรียนรู้ของผู้เรียน ขั้นสรุป นักเรียนและครูร่วมกันสรุปความรู้ที่ได้รับจากการเรียนในรายชั่วโมง จากการจัดกิจกรรม พบว่าการเรียนรู้ การเรียนรู้ในแผนการจัดการเรียนรู้ที่ห้า เรื่องสัญลักษณ์น่ารู้ หน่วยการเรียนรู้ที่หก เรื่องสัญลักษณ์น่ารู้และการสื่อความ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนนักเรียน สิบ คน นั้นพบว่า นักเรียนมีความสนใจในบทเรียน มีความสนุกสนานในการเรียนรู้ กล้าพูด กล้าคิด กล้าตอบ กล้าตอบคำถาม และสามารถปฏิบัติตามคำสั่งของคุณครูได้ สามารถบอกความหมายของภาพสัญลักษณ์ต่างๆได้ถูกต้อง และนักเรียนยังสามารถปฏิบัติกิจกรรมได้ บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ จากสภาพปัญหาที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมา ในแรงบันดาลใจในการจัดจัดการเรียนรู้ ตามแผนการจัดการเรียนรู้ ตามที่ข้าพเจ้าได้จัดทำขึ้นนั้น ข้าพเจ้าได้เล็งเห็นถึงความจำเป็นและความสำคัญ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียน ทั้งในด้านความรู้ และในด้านการใช้ทักษะชีวิตของผู้เรียน ดิฉัน นางสาวศิริรัตน์สมกุล ครูโรงเรียนบ้านวังชะโอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา กำแพงเพชรเขตสอง ขอขอบ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ การประเมินขอมี หรือเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณค่ะ